สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้จะนำท่านมาพบในตอนที่ชื่อว่าทำไมถึงมาเป็นอาจารย์ แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ ก็เพิ่งมาเป็นอาจารย์หมาดๆนะครับ อายุยังน้อยนะครับยังเป็นอาจารย์หนุ่มน้อยอยู่ ดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์ตอนนี้ผมก็แนะนำให้รู้จักกับ ดร.สุรภาพ แก้วสวัสดิ์วงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ ให้อาจารย์เล่าประวัติตัวเองสักนิดหนึ่งว่ามีความเป็นมาอย่างไง
ครับ
เรียนจบจากไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ผมชื่อสุรภาพแก้วสวัสดิ์วงศ์ครับก็ จบปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ แล้วก็ จบปริญญาโท-เอกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
แล้วทำไมถึง มาเป็นอาจารย์ล่ะครับหมายว่ามีการวางเป้าหมายในชีวิตว่าจบแล้วจะต้องเป็นอาจารย์อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มีครับมีตั้งแต่ป.ตรีเลยครับอาจารย์
ตั้งแต่ป.
ตั้งแต่สักปีหนึ่งปีสองก็คิดว่าอยากเป็นอาจารย์
ตรีเลย คะแนนต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ การที่จะเป็นอาจารย์ในเงื่อนไข
ก็ ไม่ ในเงื่อนไขไม่จำเป็นครับอาจารย์แต่ว่าถ้าได้ก็ดี
แต่ของอาจารย์นี่ได้ 4.00 ไหมครับ
ตอนผมเรียนธรรมศาสตร์ผมเคยได้เทอมเดียวแต่เทอมแย่ๆแบบ 3.1 ก็เคยได้
โอ้นี่เทอมแย่แล้วนะ
อ๋อครับ <laughs> คือคล้ายกับว่า
เทอมแย่ของเรานี่คือ 2.0
<laughs> เหมือนครับจริงอ่ะม.ปลายเป็นอยู่ที่ภูเก็ตวิทยาลัยครับอาจารย์
อ๋อเป็นคนใต้นะเป็นจังหวัดภูเก็ตโอเคครับ
ครับ ใช่ครับ ก็แบบติดเกมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยตั้งใจเรียนแต่ว่า พอตอนม.6 อ่ะเราก็สอบติดที่ธรรมศาสตร์ที่คณะวิศวะครับ ทีนี้ปกติอะผมจะช่วยงานพ่อกับแม่ทำนู่นทำนี่ในบ้านอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นช่วยท่านแบบซื้อของยกของอะไรเงี้ยผมก็มาคิดว่าตอนนี้ผมต้องออกมาเรียนละ แล้วช่วงที่ผมเรียนอยู่อ่ะที่บ้านก็คงไม่มีใครช่วยเขาก็ต้องเหนื่อยขึ้นอะไรเงี้ยผมก็คิด
เราเป็นแรงงานเราเป็นแรงงาน
เป็นแรงงานอะไรเงี้ยครับอาจารย์ผมก็คิดว่า อ่ะไหนๆก็มาเรียนแล้วก็เลยต้องแบบทำให้เต็มที่แล้วกันจะได้ไม่
แล้วเราเป็นอาจารย์อย่างนี้ที่บ้านก็ไม่มีคนช่วยแล้วสิ
ก็เลยมาเปลี่ยนตัวเอง ตอนที่ผมเรียนไปได้สักปี3มาที่บ้านก็มาถามว่ายังจะมารับช่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมก็เรียนดีพอสมควรผมก็เลยบอกว่า
ไม่เอาแล้ว
คงไม่เอาแล้วผมอยากจะไปทางด้านโยธาครับอาจารย์
เหรอพ่อไม่เสียใจแย่เหรอ
พอตอนนั้นก็คงอยากให้กลับไปช่วยแต่ว่า
ที่บ้านทำอะไรอะที่บ้านทำอะไร
ตอนนั้นเขาขายเหมือนขายส่งพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยครับบ้านผมอยู่ภูเก็ตครับอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ติดหาด
อ๋อ ก็เลยไม่มีใครทำต่อ
ก็เลยไม่มีตอนหลังแกก็ขาย
ขายกิจการไปเลยโอ้เสียดาย
กิจการไปอะไรอย่างเงี้ยครับให้
คือสนใจมาเป็นอาจารย์ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแล้วทีนี้พอเข้ามาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ย
สมัยเรียนเลย ครับ
เข้ามาเป็นตอนพศไหนเนี่ย
สัก2 ปีที่แล้วครับอาจารย์
คือเท่าที่ดูเนี่ยอาจารย์สุรภาพจะดูแบบดูเหมือนนักเรียนมากกว่า
62
อาจารย์นะดูหน้าตาดูบุคลิก
<chuckles>
<laughs> แล้วทีนี้เข้ามาแล้วมีปัญหาไหมเด็กบอกอุ้ยอาจารย์
อ๋
ไม่น่าเชื่อเลยหน้าตาดูความน่าเชื่อถือน้อยไปหน่อยดูเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยเด็กแซวไหม
อ ผมว่า เด็กไม่แซวเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมเด็กเท่าเขาคือผมก็ดูแก่อยู่ครับอาจารย์เทียบกับพวกเขาเขาว่าเด็กเลย
อ๋อเหรอเขาดูว่าเราเป็น อ๋อเหรอ อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
ผมอาจจะเป็นแก่เลยดูอาจารย์เป็นเด็ก
ใช่อ๋อครับแกเด็กก็แต่ว่าเด็กก็จะ
<laughs> สุรภาพบอกครับ
<laughs> ไม่ครับอาจารย์ <laughs> ไม่แบบว่า คือตัวเด็กเองอ่ะถ้าสมมติเป็นเด็กปี2เนี่ยเขาก็มองว่าเด็กปี4หรือเด็กปีสูงอะแก่มากๆสำหรับเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเห็นอาจารย์สุรภาพ
พอเป็นอาจารย์ไปอีกก็เขาก็เลยมองว่า
ก็เลยดูว่าเป็นผู้ใหญ่ไปเลย
อะไรอย่างนั้นครับแต่ว่า ข้อดีก็คือเขามาคุยง่ายคือเขาเข้าหาเราง่ายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอเราเป็นอาจารย์ใหม่เราก็อยู่ตลอดเขาก็มาเคาะห้องคุยเล่นมาอะไร แล้วเราก็มีแบบไปกินข้าวกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ ไปกินข้าวกับเด็กนักเรียนด้วย
มีครับก็เที่ยวเล่นกันไปต่างจังหวัดกันก็มี
<laughs> เพราะเราจบธรรมศาสตร์ด้วยเราก็เลยคุ้นเคยกับสถานที่นั้นอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับใช่ครับเด็กเด็กเขาก็อาจจะมองว่าเหมือนเราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับอาจารย์
เป็นรุ่นพี่นะ แล้วสอนวิชาอะไรอะครับตอนที่ไปสอน
ผมสอนวิชา Soil Mechanics กับ Foundation ครับ
อืม
แล้วก็มีวิชา Math นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือหลักคือแล้วสอนอยู่คนเดียวไหมหรือว่ามี
อ๋อ
อาจารย์คนอื่นร่วมสอนด้วย
ที่จริงที่ธรรมศาสตร์มีอาจารย์สาย Geotech อยู่2ท่านแล้วชื่ออาจารย์วิริยากับอาจารย์ทัตถาครับ
อ๋อ อ๋ออาจารย์วิริยาผมรู้จักวิริยาเตียเนาะ
ครับอาจารย์ ครับโหลดอาจารย์ท่านเยอะอะไรเงี้ยท่านก็เลยแบ่งให้ผมมาบางส่วนแล้วก็ให้สไลด์สอนให้อะไรมาด้วยคือช่วยผมเยอะมากครับทั้งสองท่าน
อ๋อ อ๋อสบายเลยสบายเลย
แล้วก็สอนใช้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยครับด้านการสอนก็เลยไม่ค่อยมีปัญหามากเพราะมีอาจารย์ช่วย
แต่ว่าเราเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์วิริยาอยู่แล้วใช่ไหม
เคยเป็นครับเคยเป็น
อืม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 พอจบมาเนี่ย
ครับ
เรานอกจากภาระงานสอนแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรอีกในฐานะเป็นอาจารย์
อ๋อ หลักๆถ้าเป็นอาจารย์ใหม่จะเป็นงานภาคครับอาจารย์
ทำอะไรงานผ้า
ก็จะมีอย่างเช่นแรกๆผมเข้าไปเลยก็จะมีพวกงานเกี่ยวกับสัมภาษณ์เด็กป.ตรีที่จะรับเข้ามาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า อ่า
ช่วยหัวหน้าภาคดูอย่างที่ธรรมศาสตร์มันจะมีโครงการพิเศษอยู่ เรียกว่า EBM มันจะเป็นเหมือนวิศวะคู่กับบริหารอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อืมอืม อ๋อ
ก็แกก็ให้ผมไปช่วยดูโครงการตรงนั้นว่าวิชาไหนเราจะจัดใครสอนดูตารางสอน
อ๋อ
ดูเรื่องเกี่ยวกับ เด็กว่าใครมีปัญหาอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็
เพราะว่าหมายว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
ครับประมาณนั้นเลย
นักศึกษาเด็กปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปีหนึ่งปีสองหรืออะไรหรือคนไหนไม่จบช่วยจัดตารางให้ช่วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็มีครับอาจารย์ก็ค่อนข้าง
อ๋ออ๋อ ก็เป็นที่ popular ในหมู่เด็กทีเดียว
ก็แต่ว่าโชคดีคือผมมีเพื่อนเข้ามาพร้อมกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ป.ตรีเลยครับอาจารย์แล้วจบที่จุฬาเหมือนกันแล้วเขาชื่อชนะชัยครับ
เออเออ เออเออเออ
ก็เลยมีคนมาช่วยกันดูนู่นนี่วัยเดียวอายุเท่ากันเลยครับ
หมายว่าเป็นวัยเดียวกัน ก็ไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวอยู่ในหมู่อาจารย์ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยครับก็เลยมีเพื่อนแบบช่วยปรึกษาอยู่ก็เลย
อืมก็จะต้องมา สอนแล้วเนี่ยแล้วงานวิจัยตอนต่อจากปริญญาเอกนี่ทำไงอะครับ
คือยังดีเรายังมีเหมือนของในมืออยู่บ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็
หมายถึงว่ามีงานเก่า
มีงานที่ทำตอนป.เอกแล้วก็ยังเอาไปทำต่อได้อีกนิดนิดหน่อยหน่อย
อ๋อแล้วมาเขียนใหม่เออ
ติดมือมา ครับเราก็เอามาแตกขยายนิดนิดนิดนะครับโชคดีก็คืออาจารย์ ป.เอกผมแกชื่อธีรพงษ์เสนาธิชัยนะครับอาจารย์ยังช่วยผมเขียนช่วยอะไรผม
ตอนทำวิจัยเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยติดตามผมก็เป็นแฟนคลับอาจารย์อยู่นะเป็น
โอ้ย
FC อาจารย์นะเป็นอาจารย์เอางานที่อาจารย์ตีพิมพ์เนี่ยขึ้นเยอะมากเลยไม่ทราบว่าต่อปีเนี่ยมันหลังจากที่อาจารย์จบปริญญาเอกมาเนี่ยมันได้กี่
ครับ
paper ครับ
มันก็ประมาณสัก10กว่าๆครับอาจารย์
โอ้โหเยอะมากงั้นเนี่ยอาจารย์ต้องมีทีมงานไหมครับเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปเป็นตัวหลักถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะตั้ง10 กว่าเรื่องเนี่ยบอกว่าถ้าเราเป็นตัวหลักเนี่ยเราเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ละ อาจารย์ร่วมมือมีเครือข่ายยังไงครับเผื่อแนะนำ
อืม มีครับอาจารย์ แรกๆเลยก็ยังทำกับอาจารย์ปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ท่านยังคอย support
อาจารย์ที่ปรึกษาเดิม
ครับยังคอย support อยู่แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ใน field เดียวกันที่ยังติดต่อไปมาหาสู่กันอยู่อะไรเงี้ยครับก็ยังช่วยกันทำแต่ว่าที่มาเยอะขึ้นหลังๆเพราะว่า มันจะมีเพื่อนต่างชาติแบบติดต่อกันมาบ้างอย่างที่จุฬามันจะมีคนจบไปเป็นอาจารย์ที่เวียดนามบ้างที่กัมพูชาบ้างอะไรเงี้ยครับอาจารย์เขาก็ยังมาคอยช่วยเราอยู่
อ๋อ อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็มีแบบอย่างงานงานหนึ่งผมอาจจะทำสัก20%แล้วพวกเขาก็ช่วยทำส่วนที่เหลืออะไรเงี้ยครับมันก็เลยดูเหมือนว่างานเยอะเป็นการร่วมมือกันต้องช่วยกันครับอาจารย์
อ๋อก็ถือเป็นการร่วมมือกัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมัน
ครับ
ทำคนเดียวเนี่ยมันก็คงยากอยู่อะใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีเครือข่าย
ใช่ครับมันค่อนข้างกดดัน
ใช่แสดงว่าอาจารย์มีเครือข่ายที่
ครับ
ค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ทราบว่าอาจารย์เคยไป แลกเปลี่ยนที่แคนาดาช่วงนั้นไปทำอะไรฮะ
อ๋อ ช่วงนั้น เหมือน thesis ยังเหลืออยู่แต่ thesis ผมมันเป็นแนวเหมือนทำวิเคราะห์อย่างเดียวแก้สมการอะไรเงี้ยครับ
อืมเอาแนวแมท
ผมก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วก็ที่นู่นมันเงียบๆมันไม่มีอะไรทำครับอาจารย์ มันวิวมันดีก็จริงแต่ว่ามันว่างๆอยู่ชื่
ไปอยู่มหาลัยอะไรอะครับมหาลัยอะไร
อSimon Fraser ครับ University
เหรอไม่ค่อยเคยได้ยินเออเออเออ
ที่แวนคูเวอร์ก็ไม่ครับเด่นด้านพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อ
ผมก็ไปอยู่กับ ที่ปรึกษาร่วมแก แกเป็นคนศรีลังกาอยู่ที่นั่นก็ส่วนใหญ่แกก็จะยุ่งนิดนึง
ชื่ออะไรชื่อ professor อะไร
แกชื่อ น
ไม่ใช่
ิมอราชปักเซ่ครับอาจารย์ field แกจะเป็น mechanic ไปเลยเป็น mechanical engineering ไปเลย
อ๋อ
ทางเครื่องกลทาง mechatronic ไปเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราแต่เราโครงสร้างใช่ไหม
ตอนเอกอะผมอยู่โครงสร้างครับผม solve พวกเกี่ยวกับแต่ปัญหาที่ solve เป็นปัญหาดินครับอาจารย์เหมือนฐานรากสั่นอยู่บนดิน
อ๋อ
แล้วก็ไอ media ดินข้างล่างอะมันค่อนข้าง
อ๋อ
advanced ก็คือเรามองมันเป็นเหมือนมีน้ำใต้ดินอยู่ด้วยแล้วก็มีความเป็นไม่สมนัย anisotropic อยู่อะไรเงี้ยครับ
แล้วใส่สปริงใส่อะไรยังไงอ่ะ
แล้วก็ อ๋อเรา solve มันแบบเป็น media จริงๆเลยเป็น half space จริงๆเลยครับอาจารย์
อืม
เป็นเหมือนมีเนื้อดินอยู่จริงๆไม่ได้มองเป็นสปริง
แล้วเขียนโปรแกรมเองหรือว่าใช้สำเร็จรูปอะฮะ
เขียนเองครับอาจารย์ เขียนเองก็ได้เหมือนโค้ดรุ่นพี่ที่เขาจบกันไปแล้วอ่ะสืบทอดกันมาก็เลยง่ายหน่อยครับ
โอ้ อ๋อแต่มันจะมีคอร์สแล้วเรา ก็มาเขียนไอ้ subroutine
ก็มาเขียนไอ้นี้เพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
แล้วก็อาจารย์ท่านเนี้ยท่านแบบเหมือนเก่งด้าน math อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วเราก็ไปปรึกษาเขาว่าเขามีไอเดียอะไรขยายไปอีกไหมตรงนี้มันจะแก้แบบไหนอะไรเงี้ยครับแต่
อ๋อ แล้วได้ตีพิมพ์เพิ่มไหม
โอ้งานปอเอกก็ได้ตีพิมพ์เยอะเลยครับอาจารย์
หมายถึงว่าที่ไปอยู่ที่แคนาดาไง
แคนาดาได้ประมาณสัก2งานกลับมาครับ
โอ้ได้ทั้งสองงานเนี่ยแล้ว journal ดีไหม
2 งาน ได้Computer Geotech อันนึงกับ
โอ้เยี่ยมเลย
อะไรนะ International Journal Geomechanics ครับอาจารย์
โอ้ก็ดีทั้งสองเล่มเลยอ่ะอ่าอ่า
ของ SC โชคดีคือคล้ายๆอาจารย์แกคง big name อยู่ครับอาจารย์ท่านนั้นก็เลยช่วยเราได้
อ๋อ อ๋อ โอเคแล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เราจบแล้วเนี่ยเหมือนว่างานวิจัยที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นความร่วมมือ
ครับ ครับ
กับบรรดาเพื่อนฝูงที่เรียนด้วยกันมาแล้วก็อาจารย์เก่าแล้วที่ธรรมศาสตร์จริงๆเลยที่มาทำเองเลยมีไหมแล้วมีเด็กปีโทปีเอกในความดูแลหรือยัง
ครับ อ๋อมีครับอาจารย์ มี คือผมเอาไว้ใกล้ๆใกล้ๆลูกศิษย์นะครับเขาก็เลยมาต่อโทกันเยอะเพราะว่าช่วงนี้งานมันก็หายากนิดนึงอะไรเงี้ยครับเขาก็ตัดสินใจที่จะ
อืม ฮะฮะ
ต่อโทกันอยู่กับผมอยู่ประมาณ 4-5 คนเลยครับ5 คน
อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนที่เราเรียนโทที่จุฬาด้วยกันเป็นต่างชาติอย่างเช่นบางคนเขา เป็นอาจารย์อยู่ที่ลาวอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วเขาก็อยากจะได้ PhD เขาก็เลยมาปรึกษาเรา ผมก็เลยมีเด็กปอเอกอีก2คนเป็น
อ๋อ ที่เป็นเพื่อนตัวเองแก
เพื่อนผมนี่เป็นเพื่อนผมเองเรียนด้วยกันครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ เป็นกัมพูชาคนหนึ่งลาวคนหนึ่งก็เลย
หมายมาเรียนปริญญาเอกที่ธรรมศาสตร์
เอาเรียนธรรมศาสตร์กับผมครับ
แล้วก็มีอาจารย์สุรภาพเป็นที่ปรึกษา
ครับ
อ๋อก็พวกนี้ก็ปกติ requirement คืออะไรครับปริญญาเอก
อ๋อ
ของธรรมศาสตร์
อาจจะ Scopus 2 paper อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าไม่ ISI เหรอ Scopus Q ไหน Q1
Scopus ไม่มีคิวไม่มีอะไรเลยครับมัน Scopus เฉยๆ
เฉยๆเลยนะไม่จำเป็นว่าต้อง
เฉยๆครับ
Q1 อะไรอย่างนี้นะ
ไม่จำเป็นครับอาจารย์
เหรอแล้วไม่ ISI ด้วยเหรอ
ไม่ SI เลยครับ
อ่ะแล้วตอนจุฬานี้ ISI ไหม
จุฬาก็แค่Scopus 2เหมือนกันครับอาจารย์
Scopus เอา Scopus 2นะระบุ
2
quartile เนาะ
ไม่ระบุอะไรเลยครับ แค่เป็น inter-journal ที่อยู่ในฐานข้อมูล ที่
ที่เป็นที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตามสกอ
ที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้แล้วครับ
ตามที่อวกำหนดเท่านั้นเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเราก็สามารถทำได้สูงกว่า ที่เขา require มากเลย
ครับก็ ครับก็พอสมควรครับ
แล้วที่ของธรรมศาสตร์ที่ปริญญาเอกเนี่ยต้องกี่ paper จบได้ครับหรือแค่หนึ่ง
ถ้า take coursework จะหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ take จะสองครับอาจารย์
อ๋อ อ๋อถ้าทำ research oriented นี่คือสอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แต่ว่าเพื่อนผมที่มาเรียนก็เขาก็ทำ research อย่างเดียวเพราะว่าเขา
อืม
ไม่อยาก take coursework แล้วเขาอายุเยอะ
แล้วเขาพวกนี้เขาทำหมายว่าทางไกลเหรอ
ก็
หรือเขามาบ้าง
มันจะมีบางช่วงที่เขาจะมาอยู่บ้างครับแต่หลักแต่ว่าบางคนก็อาจจะทางไกลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เพราะจริงเนี่ยเขาก็ทำที่บ้านเขาได้เนาะถ้าไม่มีคอร์สเนี่ย
ใช่ครับแล้วทำสาย numer ครับ
ใช่ไหมมันก็ทำแล้วก็ติดต่อกันเดี๋ยวนี้มันก็ติดต่อสะดวก
ใช่ครับ
แล้วปอโทที่ดูแลอยู่ประมาณเท่าไหร่10 คนเหรอ
ประมาณ5 คน5 คนครับ
คนนี้พวกนี้ต้องมี requirement ในการจบไหม
ก็มีแค่ไป conference ก็ได้ครับอาจารย์โยธาแห่งชาติอย่างนี้ครับ
โยธาแห่งชาติอะไรเงี้ยก็จบแล้วอ๋อแล้วเราสามารถเอางานปริญญาโทมาทำเป็น
ใช่
paper
โอ้มีครับ
ส่งต่างประเทศได้ไหมมันมีศักยภาพในการผลักดันขึ้นไปไหม
มีตั้งแต่ป.ตรีแล้วครับอาจารย์ตั้งแต่โปรเจกต์
เหรออ๋อ
ก็ตีพิมพ์อย่างลูกศิษย์คนหนึ่งที่ เขาทำโปรเจกต์กับผมนะครับอาจารย์ เขาก็มาเรียนต่อโทกับผมตอนนี้เขาก็ได้ไปสัก4 paper แล้วอาจารย์
paper ระดับไหน
ตีพิมพ์ 4 paper แล้วแต่ว่าอาจจะได้แบบ Q2 Q3 Scopus ครับ
อ๋อก็โอเคเนาะ
ครับโอเคครับ
ในระดับปริญญาโททำได้ขนาดนี้แล้วเขาเขียนเองเหรอ
เขาไม่ได้เขาจะเตรียมรูปเตรียมอะไรมาแบบดีๆแล้วก็อาจจะช่วย
เขาเตรียม content ภาษาไทยให้เราไหม
เตรียม content ภาษาไทย บางอันครับอาจารย์แต่บางอันเราอาจจะลองชวนเขาดูว่าเออ ช่วงนี้แบบถ้าว่างก็ลองอะไรดูไหมวิเคราะห์อะไรเพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับมีเล็กน้อยๆแล้วก็เตรียมรูปให้เราเราก็เขียนให้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม train ให้เขาหัดเขียนครับอาจารย์
แล้วทีนี้เวลาที่จะให้เด็กเขียน paper เนี่ย หรือว่าตัวอาจารย์สุรภาพเองเวลาเขียน paper เนี่ย ทำ content เป็นภาษาไทยก่อนไหมหรือว่าสมองสามารถสวิตช์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้เลย
อ๋อมันเป็น แล้วแต่งานครับอาจารย์ถ้า สมัยผมเริ่มแรกๆอ่ะผมไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยคือตอนผมเรียนธรรมศาสตร์แบบล่อแร่เลยภาษาอังกฤษครับอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ แรกๆอ่ะผมก็เขียนเป็นไทยก่อนแล้วก็แปะไอ้ Google Translate นี่แหละครับอาจารย์
อ่าเข้าใจ
<laughs> ก๊อปกลับมาจัด อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็มารีวิวกันอีกรอบหนึ่งอ่า
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเราก็ให้อาจารย์เราก็ต้องรีวิวอีกรอบครับอาจารย์
ใช่ใช่มันก็ต้องหลายรอบ
ท่านก็จะแก้มาเราก็
แต่มันก็ได้ในระดับหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าพอมันทำไปเรื่อยๆปัจจุบันอ่ะมันคิดเป็นภาษาอังกฤษได้เลยถ้าเป็นงานที่เราทำประจำนะครับอาจารย์เป็นงานแนวที่ผมทำอยู่ประจำมาได้แต่ว่า
อ๋อ อ่า เรารู้ว่าเราต้องใช้ศัพท์ประมาณไหนใช่ไหมเออ
ใช่ครับมันจะเหมือนมันก็วนๆอยู่ใน <laughs> ไม่กี่ pattern นะครับอาจารย์เราก็แต่ว่าถ้าเป็นงานอันใหม่อย่างเช่น
เออ
ร่างวัสดุที่ทำอะครับอันนี้ผมแทบไม่ได้เลยผมก็ต้อง ไล่ไปจาก thesis แบบภาษาไทยนั่งเขียนนั่งอะไรภาษาไทยก่อนแล้วค่อย แปลอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาเยอะเลยครับ
ค่อยๆทำอันนี้เข้าใจ ทีนี้พูดถึงเวลาจะทำเนี่ยเราต้องรีวิวเยอะไหม หมายว่าเราจะทำ paper ในด้านใดหรือทำวิจัยใดเราต้องรีวิวเยอะไหมอ่านเยอะไหม
อืมใช่ครับ อ่านเยอะครับอาจารย์อ่านเยอะครับ
เพราะนี่มันน่าจะเป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับคนที่กำลังจะทำวิจัยเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยอ่านกันนะ
ครับ ใช่ครับ ผมเห็นหลายคนจะแบบว่า เหมือนคิด topic ก่อนแล้วก็ค่อยแล้วก็ทำใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็ค่อยรีวิวแต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าให้ดีอะเราอาจจะเหมือน รีวิวให้เยอะๆก่อนเราไล่ดูใน journal ใหญ่ๆก็ได้สัก10 อันลงไล่ๆดูไปเรื่อยว่า
เออ
content ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เขาทำอะไรกันเออแล้วเราจะ scope ประมาณไหน
ก็จะช่วยได้ ใช่ครับ
เราดู gap อยู่ตรงไหนที่มันอาจจะมี
ใช่ครับใช่ครับหาเก็บอย่างเดียวครับ <chuckles>
gap หลงเหลืออยู่ ใช่ไหม แล้วเราก็เอาอันนั้นมาเป็น
ครับ
new finding อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับส่วนใหญ่ก็จะแบบนั้นครับ
เออ แสดงว่าก็ต้องอ่านเยอะ
ตอนแรกๆอะผมก็อ่านเยอะแล้วก็หลังๆมาถ้ามันเป็นงานที่เราทำอยู่แล้วอะเราเปิดดูเราพอเดาได้เลยว่า ทำอะไรเราแค่เลื่อนๆดูเราก็รู้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อื
แต่ว่ามันจะมีเว็บ
ม
ชื่อ ResearchGate ที่ดีครับอาจารย์ตัวเนี้ยดีครับ
น่า ResearchGate เออ
คือ เรา follow คนในแวดวงเราที่เขาทำงานใกล้เคียงเราให้เยอะที่สุดครับอาจารย์
เออ
แล้วก็เช็คเหมือนเช็ค Facebook เราก็จะเห็นว่า
ตอนนี้เทรนด์ไปแนวไหน
เออใครอัปเดตอะไรเทรนด์เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็
รู้เทรนด์รู้เทรนด์
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเราอาจจะทักไปหาคนที่ เราดูแล้ววัยใกล้ๆเรา
เออ
อย่างเช่นคนจีนคนอินเดียอย่างเงี้ยคนอิหร่านก็จะแบบเก่งและ active ผมก็จะ คุยกับเขาเพื่อจะชวนมา collaborate เลยครับ
มีคนทักมาผมเยอะเลยแต่ผมไม่ตอบ <laughs> ผมบอกอย่ามายุ่งกับผม
<laughs>
<laughs> ผมจะเฉยๆ <laughs> เออโอเคแล้วโอเคนะก็หมายว่าต้องรีวิวแล้วทีนี้แสดงว่า
ครับ
ภาษาอังกฤษมีความสำคัญนะ
สำคัญครับอาจารย์สำคัญมากเลยครับ
แล้วอาจารย์บอกเด็กๆยังไงว่าเด็กวิศวะส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนอาจารย์บอกตอนอาจารย์จบธรรมศาสตร์เนี่ยภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่แข็งแรงบอกเด็กยังไงว่าเฮ้ยมันต้องเตรียมตัวตั้งแต่ต้นนะ
ใช่ใช่ครับ ผมว่า อันนี้จากประสบการณ์อะผมพูดไปเด็กก็ไม่
ไม่เชื่อ
คือเขาอาจจะเชื่อแต่ว่า
<laughs> ต้องประสบด้วยตัวเองเหรอ
เขาก็ยังสนใจเรื่องเล่นหรือว่าเรื่องอะไรมากกว่าครับอาจารย์แต่ว่าผมสังเกตดูจากเด็กที่เรียนโทด้วยกันน่ะเราจัด
อ่าอ่า
conference กับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าอาจจะว่าโอเคเขาอาจจะเห็นแบบสาวญี่ปุ่นน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะคุยแต่เขาคุยไม่ได้ครับอาจารย์เขาสื่อสารไม่ได้เขาก็จะเริ่มแบบกลับมาแบบฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออยากดูอยากดูอ่า ฝึกภาษาญี่ปุ่น
ภาษาอังกฤษครับ <laughs> คือสาวพูดภาษาอังกฤษปอครับอาจารย์
<laughs> อ๋อ อ๋อเหรอคิดว่ามาฝึกภาษาญี่ปุ่นเออ
แล้วเขาก็แบบ เขาก็ต้องมาฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มเห็นความสำคัญหรือว่า
อ๋อ ต้องมีต้องมี
ต้องมีอะไรบางอย่างให้เขาแบบ
อะไรที่จูงใจเขานะเออ
ใช่ครับใช่ครับ หรือว่าถ้าเขาตั้งใจอยากไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหาทุนเรียนเขาก็จะเริ่มมาคิดถึงภาษาอังกฤษแล้วอะไรเงี้ยครับต้องมีบางอย่างแบบ
อืม ต้องมีตัวกระตุ้นใช่ไหมมีตัวกระตุ้นเออ
ครับตัวกระตุ้นเขาก่อนครับ แต่ว่า conference ก็ช่วยเร่งให้มันเร็วขึ้น
แต่ว่า conference บ้านเราเราก็จัดเป็นภาษาไทยเนาะ
ใช่นี่ก็ค่อนข้างน่าเสียดาย
แล้วอาจารย์มีเวทีต่างประเทศให้เด็กไหมอ่ะหรือว่าเฮ้ยไป present ต่างประเทศกันหน่อยเวียดนามมาเลสิงคโปร์อะไรมาถ้ามันมีอ่ะ
ตอนนี้ ครับ ถ้าโควิดมันดีขึ้นก็คงอยากจะพาไปให้เยอะที่สุด
ใช่ไหม ผมว่ามันเป็นตัวที่ทำให้รู้สึกเอ้ยมันออกไปอีกโลกหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าก่อนโควิดนี้ผมก็เอาเด็กผมไปมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ๊ยครับ
ใกล้ๆอย่างเงี้ยได้ไป present ได้เห็นบรรยากาศแต่ว่าพอโควิดปุ๊บเราก็
อืม ใช่ ครับ
inter conference ในบ้านเราเองซึ่งก็ดูงงงแงงอาจจะดูบรรยากาศมันไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้งานวิจัยที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์เน้นทางด้านไหนนะครับ
ครับเป็นทางเชิงตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
บางทีก็อาจจะ solve สมการตรงๆออกมา โดยใช้แบบเทคนิคทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องเก่งคณิตศาสตร์สิ ทำพวกอัลกอริทึมอะไรพวกนี้เหรอ
อ๋อ
MATLAB อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ว่ารู้ว่าต้องไปถามใครครับอาจารย์
อ๋อรู้
เรารู้ว่าถ้าเราติดตรงเนี้ยเราต้องถามอาจารย์เราถ้าไม่ได้ก็ถามรุ่นพี่เรา หรือถามเพื่อนใน lab อะไรไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือใช้ math อย่างเดียวเลยอาจารย์ไม่ได้มีเชิงทดลอง
ก็พยายาม ที่จริงอะไม่เคยทำเลยจนกระทั่งมาอยู่ธรรมศาสตร์ถึงจะได้ทำครับอาจารย์
ทำเชิงทดลองใช่ไหม
ครับเป็น test พวกคานอะไรบ้างกับ
อ๋อ
หัวหน้าภาคผมอาจารย์สายันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปช่วยกัน test อะไร <laughs> เออ
อาจารย์สายันอาจารย์สายันยังเพิ่งคุยกันอยู่เมื่อวันสองวันเองอ๋อ
ครับก็ไปช่วยกันอยู่ตอนนี้
อ๋อก็เลยได้มาทำเชิงทดลองแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำบางครั้งเนี่ยจากเชิงทดลองเราก็ใช้
ครับ
numer มาจับได้นี่
ครับ
ใช่ไหมมันก็ดูดีด้วยนะมี numer ด้วยมีเชิงทดลองด้วย
ใช่ครับถ้ามี คือทดลองอะดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าทดลองอะมันเป็นของจริงที่มันเกิดจริงๆครับอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเหมือนกับเรา validate มันด้วย numer อย่างเงี้ย
ใช่ครับ Numer เหมือนแค่มีไว้สำหรับว่าเออต่อไปนะเราเสนอ แบบจำลองแบบเนี้ย แล้วคนก็ใช้ตัวเนี้ยไปทำให้มันใกล้เคียงกับแบบจริงๆได้โดยที่ไม่ต้องไปทดลองเองจริงก็ได้ลด
อืม อืมอืม
เหมือนลดประหยัดลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ใช้เป็นการทำนายเนาะ
ครับเป็นเหมือนมันต้องมาทีหลังทดลองครับอาจารย์
ต้องทดลองก่อนแล้วเราต้อง validate จนเชื่อมั่นแล้วว่าเฮ้ย
ต้องทดลองก่อนครับ <chuckles> ใช่ครับว่ามันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
numer นี้แม่นนะ ทีนี้คนจะทำ
ครับ
numer ส่วนใหญ่เนี่ยบอกตามตรงว่ากลัว numer ทำยังไง
อ๋อ
ที่จะทำให้เด็กแบบเฮ้ย มาใส่ numer อะไรอย่างเงี้ย พูดถึงการทำ numer เนี่ย ในความคิดของอาจารย์เนี่ย ว่ามันยากเกินไปไหมที่จะเรียนรู้ครับ
อ๋อมันไม่ยากเลยครับอาจารย์ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีโครงบางอย่างก่อนเป็นของรุ่นพี่เรามาหรือ เราอาจจะไป collaborate เอาโค้ดตัวเนี้ยมาดูแล้วเราพยายามจะแกะ
อืม
ให้เข้าใจก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่ในอันเนี้ยครับมันก็จะได้พื้นฐานไปส่วนที่ต่อยอดอะถ้าเราไม่ได้จริงเราก็ลอง ออกไปถามคนนู้นคนนี้ไปแชร์ไปอะไรแล้วทำไปเรื่อยๆมันก็ได้ครับ
อืม ทีนี้จะแนะนำยังไงว่าให้เด็กมาสนใจในสาย numer
อ๋อ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับเด็กนักเรียนที่เนี่ยถ้าพูดถึง
อืม
numer เนี่ยเหมือนกับโอ้โหกลัวมากเลย
ใช่ครับผม
math นี่แบบว่าได้
คิดว่า
dog ได้ F กันแบบ เยอะมากผมไม่รู้ธรรมศาสตร์เป็นไหม
<chuckles> เป็นครับอาจารย์ ก็ยากที่จะหามาทำครับอาจารย์แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเด็กหลงมาแล้วอะครับอาจารย์ก็ต้องแบบทุ่ม effort ให้เขาเยอะหน่อยคอยช่วยเขาดูคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้ารุ่นแรกดีอะรุ่นต่อไปเด็กก็จะพูดไปเรื่อยๆเองครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวก็จะมาเอง
อ่าใช่ใช่ปากต่อปาก
ครับยิ่งถ้าเขาได้ผลงานด้วยเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันคุ้มเหนื่อยเขาก็จะอยากมาทำครับอาจารย์
คือไม่ยากที่จะเรียนรู้เรียนรู้ได้นะอาจารย์ยืนยันว่าเรียนรู้ได้นะ
โอ้ไม่ยาก ผมรับประกันเลยว่า test ยากกว่าเยอะครับอาจารย์ที่ผมทำมาเพราะว่า
เหรอ
test เนี่ยพอมัน test ไปแล้วอ่ะมันเงินอะไรมันไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
โหการเตรียมตัวที่จะ test อ่ะมันเหนื่อยกว่าเยอะครับอาจารย์อย่าง numer เรา run ไม่ผ่านเราก็ทำใหม่ทำไปเรื่อยๆเราไม่เสียอะไรครับอาจารย์
ตังค์ก็หมดแล้ว อ๋อเพราะมันเหมือนเราใช้แค่
ใช่ครับใช่ครับ
ศักยภาพส่วนตัว
ใช่ครับแต่ test อ่ะมันใช้เงินแล้วมันต้อง
ใช้เงิน
co กับคนเยอะด้วย
ใช่
ถ้าถามผมผมว่า test อะยากกว่า
แล้วถ้า test fail นี่โห
ใช่ครับมันก็จบไม่จบเลยครับ <chuckles>
แต่ถ้า numer fail นี่ก็เริ่มใหม่ได้
ใช่ครับไม่
ไม่เสียอะไรมาก
บางทีใช่ครับ ไม่ได้ fail จริงๆก็ยังมีอาจารย์อยู่ครับอาจารย์ก็ไปหาอาจารย์ได้ มันผมว่ามันค่อนข้างง่ายกว่า
อ๋อ
แต่เด็กอาจจะกลัวตรงสตาร์ทแค่นั้นครับแต่ถ้าเริ่มแล้วอะง่ายกว่า test
แล้วเด็กอาจารย์มีปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์กันไหมเข้ามาเก่ง math กันไหม
โอ้ไม่เลยครับอาจารย์มีแบบจบสองนิดๆมาอะไรก็มี
อ๋อ
ครับ แต่ว่า
แล้วอาจารย์ทำยังไงอะครับหมายว่าเด็กพวกที่
อืม
เรียนอ่อนเนี่ยอาจารย์มีช่วยกระตุ้นหรือ motivate ให้แบบอุ้ย ยังไงครับ
ตอนแรกอะก็ไม่ได้ไปกระตุ้นอะไรเขามากเพราะว่าแต่เราก็ไม่ได้ pressure เขานะครับอาจารย์ ก็ให้เขาแบบ อะไรเล่นสนุกอะไรไปแต่ว่าพอถึงเวลาเหมือนเด็กมันก็จะคิดได้เอง
อ๋อให้คิดเอง
ว่าครับยกตัวอย่างเช่นมาเรียนโทเนี่ยเพราะว่าแค่ไม่อยากทำงานอย่างเงี้ยครับ ก็เรียนไปสักพักหนึ่งเขาก็เห็นว่าเออเพื่อนทำงานโหประสบความสำเร็จมีรถ
อ๋อ
มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบอุ้ยเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะมาคุยกับเราว่าเออคิดถูกไหมที่เรียนแต่ผมก็จะแนะนำเขาว่าเออ
เออเออ
ก็ไหนๆเราก็เรียนแล้วเราก็เอาให้มันเยอะที่สุดตั้งใจไปเลยเพราะว่าก็เรียนอยู่เทอมละ4ตัวเองก็เอาให้เต็มที่ไปอะไรเงี้ยผมพบว่าเด็ก
เออ
เรียนได้ดีขึ้นแบบว่า ดีขึ้นเยอะครับอาจารย์โทกับตรีอะคนละเรื่องเลยเหมือนตรีอะเราเรียนเทอมละ8ตัวแล้วเราโฟกัสไม่ได้ครับ
เอาเรียนเยอะด้วยอาจจะเรียนเยอะด้วยมั้ง
ใช่ครับแล้วเพื่อนก็ยังเยอะอยู่ยังแต่พอมาเรียนโทอะเด็กมันจะเหมือนมันรู้แล้วว่าโอเคก็มีแค่นี้แหละครับมันก็จะทำได้ดีขึ้นครับอาจารย์
เออเออ หมายว่าก็ concentrate มากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ concentrate มากเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาอะ จะต้องทำตรงเนี้ยให้ดีไปเลยเพื่อที่ว่าจะได้ชดเชยกับที่เขาไม่ได้ทำงานเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย
ไม่ได้สตังค์ต้องมานั่งเรียนหนังสือ
ก็จะ ใช่ครับใช่ครับที่ผมสังเกตมา
อ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้ที่ธรรมศาสตร์ก็มีปริญญาเอกด้วย
มีครับอาจารย์
เขาเปิดสายไหนบ้างอะครับอาจารย์
อ๋อปริญญาเอกที่ธรรมศาสตร์มีอยู่ประมาณ
หรือเป็นรวม
มีอยู่ประมาณ4อันครับอาจารย์
สี่สาขาเหรอฮะ
จะมีวิศวะรวมเลยแบบว่ารวมทั้งภาคเครื่อง
เป็นวิศวกรรมโยธา
วิศวกรรมปกติครับอาจารย์ รวมแล้วก็จะมีเหมือนวิศวกรรมโยธาแยกออกมาต่างหาก
อ่า
ครับแล้วก็มีวิศวกรรมการแพทย์ครับอาจารย์
อ่า
เป็นของทางเครื่องกลอะไรไป
อ่า
แล้วก็มีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานของเคมีครับมีสี่สาขา
แสดงว่าวิศวกรรมโยธาเนี่ยมันจะแยกก็รู้กันว่าใครจะทำ thesis ด้านไหนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ได้เป็นวิศวกรรมปฐพีไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ลึกขนาดนั้นครับก็เป็นรวม
อะไรใช่ไหม คือเอกก็เป็นปรดวงเล็บวิศวกรรมโยธา
ๆใช่ครับ
แต่ใครจะไปทำโครงสร้างก็แล้วแต่ไปหา advisor คนไหนใช่ไหม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะให้ อาจารย์ ช่วยให้แนวคิดหรือให้ข้อคิดเห็นหรือให้แนวทาง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับคนที่คิดว่าจะมาเป็นอาจารย์นะครับ
ครับ คนที่เป็นอาจารย์คือเราต้องทำอะไรเยอะพอสมควรครับอาจารย์สำคัญก็คือต้องแบ่งเวลาให้ดีครับอาจารย์เพราะว่า พอเราจบเอกมาเรากลับมาสอนวิชาพื้นฐานป.ตรีก็ยากแล้วเพราะว่าเราลืมหมดแล้วครับอาจารย์พูดตรงๆผมลืมหมดเลยแค่มานั่งอ่านเข้าใจอีกรอบก็ยากแล้วไหนจะต้อง
อืม
สอนเด็กให้เข้าใจอีก
อืม
บางอย่างเรามองว่าอันเนี้ยมันนิดเดียวมันเหมือน1 บวก 1อย่างเงี้ยแต่สำหรับเด็กอะมันอาจจะเขาอาจจะไม่ได้แบบ เข้าใจสักนิดเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการช่วยงานในภาควิชาที่ต้องแบบ แบ่งเวลาให้ดีสำคัญก็คือต้องแบบ มีปฏิทินแล้วก็เขียนไว้ว่าแต่ละวันทำอะไรอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าอันนี้สำคัญสุด
<laughs> เหรออ๋อต้องมีปฏิทินส่วนตัว
ผม ถ้าจำแล้วอยู่ไปเรื่อยๆมันจะ
<laughs> เออแล้วควรมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะ
<laughs> สมบัติเหรอครับอาจารย์
ต้องมีใจรักไหมหรือว่า
ผมว่าต้องมี
ไม่มีทางไป
โอ้ผมว่าต้องมีใจรักพอสมควรเลยครับอาจารย์ถึงจะเป็นได้ครับ
ใช่ไหมเออ
เพราะว่าหนึ่งก็คือ เมื่อเทียบกับคนที่จบเอกแล้วทำด้านอุตสาหกรรมอะทางด้านอาจารย์ก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ครับ
ต้องมีความอดทนไหมเราไม่ได้รวยเนาะ
ต้องอดทนครับ ใช่ครับอาจารย์บางคนอาจจะชอบสอนบางคนก็อาจจะชอบทำวิจัยอะไร
แล้วอาจารย์คิดว่าเราจะอยู่ได้ไหมกับการเป็นอาจารย์หมายว่าการดำรงชีพในปัจจุบันเนี่ย
อยู่ได้ครับอาจารย์อยู่ได้
หมายเราต้องอยู่แบบพอเพียงไหม
สบายอยู่ครับอาจารย์ เมื่อเทียบกับตอนผมเรียนป.เอกอะผมก็มีเงินใช้เดือนละหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเงินเดือนอาจารย์มันก็เยอะแล้วครับอาจารย์เราก็ต้องมีบ้านมีรถใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เราก็อาจจะต้องแบบว่าวางแผนนิดนึงเรื่องการใช้เงินครับแต่มันก็ไม่ได้หวือหวาแต่มันก็
แต่เรามีความสุขไหม
นิ่งครับมีความสุขครับอาจารย์ผมว่ามีความสุขครับ
ใช่ไหมการเป็นอาจารย์นี่มีความสุขไหมอันนี้มันต้องมีความสุขเนาะ
มีความสุข มีความสุขครับ
เพราะเราได้มีความสุขกับการที่เราได้สอนหนังสือได้
ดีครับ
ถูกไหมผมว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยผมเองก็เป็นอาจารย์มาจนตอนนี้ก็65
ใช่ครับ
ปีแล้ว
ครับ
<laughs> ก็ยาวนานพอสมควรเนี่ยก็คือมีความสุขกับการที่ได้สอนหนังสือ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือหนึ่งคือเราก็ต้อง
ใช่ครับ
มีความรักในอาชีพถูกไหม
ครับ
นะบางคนบอกเอ้ยถ้าให้เราไปเป็นแบบไปคุมงานหน้าไซต์มันก็อาจจะไม่มีความสุขสำหรับเราเนาะ
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นมัน
ได้ไหมถ้าไปคุมหน้าไซต์มีความสุขไหม
ตอนที่ผมฝึกงานผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่ทางแล้วครับอาจารย์ที่เราจะต้องไปดีลกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราต้องไปเจอคนงานแบบบุคลิกแบบนั้นแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
ไม่เหมาะกับเรา
หรือเรามีหัวหน้าที่แบบสั่งเป็นสั่งตายเราอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่อาจารย์ค่อนข้างมีอิสระกว่าพอสมควรในแง่ของ
อ๋อ ใช่
อยากจะทำอะไรก็
ใช่
มีอิสระทางความคิดกว่าครับอาจารย์
เรา นะเราก็มีความสุขนะเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยเรามีความสุขนะกับสิ่งที่เราทำซึ่งอันนี้น่าจะเห็นตรงกันเนาะผมก็มีความสุข
อันนี้มันมีความสุขครับ ใช่ครับใช่ครับผมว่า
แต่จนทุกวันนี้ก็ยังมีความสุขอยู่นะแล้วก็ที่น่ายินดีก็คือว่าได้เจออาจารย์สุรภาพนี่แหละ นะ
ครับ
ได้เจออาจารย์สุรภาพแล้วโอ้ดูทำไมคนนี้ตีพิมพ์เก่งจัง
คนช่วยเยอะครับอาจารย์
<laughs> วัน นี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยเนาะ
ครับก็ต้องพอสมควรครับ
ใช่ไหม เราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีถ้าไม่งั้นก็คงไม่มีใครมาช่วยเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ ครับวันนี้รายการโยธาน่ารู้นะครับ ก็คงจะจบในตอนว่าทำไมถึงมาเป็นอาจารย์นะครับตัวละครของผมในวันนี้ก็คือดร.สุรภาพ แก้วสวัสดิ์วงศ์นะครับ ก็คงได้รับข้อมูลพอสมควรนะครับ ไว้โอกาสหน้านะอาจารย์สุรภาพมีอะไรที่อยากจะมาเล่าให้เราฟังอีกก็อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนเรื่องใหม่
ครับ
นะครับก็ยินดีที่
<chuckles>
จะได้พบกันอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้รายการโยธาน่ารู้ก็คง ต้องขอลาเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มที่จะ เบาบางลงนะครับแต่ก็ยังคงต้องป้องกันตัวเองนะโดยเคร่งครัดนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัย นะไปนานเท่านาน นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีอาจารย์สุรภาพครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ